ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เปลี่ยนชุดเล่นน้ำเลยไหมล่ะพี่เต่าว่ายน้ำเนี่ย สาวว่ายน้ำเหรอ
น้ำเดือดด้วย
过来过来这来这来这里吗？
เชิญว่ายน้ำค่ะ
ไม่เปียก
โย ไม่เปียก
โย นี่คือเสียงของเด็กวัด ไปตกหมึกกันค่ะ
ทำไมหน้าแดง ตก ว้าย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตัวล็อกตรงเนี้ย
ตัวล็อกดันไปข้างหน้า
ดันมาฝั่งนี้ดึงแล้วเออแล้วปิดปิดปิดเออ จะปล่อยลงครับ
ลงต้องลงอีกไหมคะ กระตุกกระตุก
เฮ้ย ระวังมันกระเด้ง
ก็เขากระตุกแบบนี้ก็กระตุกตามเขา
ลุงไก่คะ ดูที่ลุงไก่สิ ตรงนี้ลุงไก่อ่ะ
ขโมยไปนะ หย่อนแล้วให้อาหารปลากินดีกว่ามั้ย
ไหนเขาไม่เห็นแบบขนาดพี่เต๋าเลยพี่เต๋าดูชาวบ้านเขาบ้างดิ เอาเอาสิเอา เอาเลยค่ะลุง น่ารักที่สุด
เรียกพี่ก็ได้นะ
บอกแล้ว เรียกพี่ได้ไหมไม่เมื่อกี้เขาเขาแกล้งเรียกลุงเลย <laughs> เขาบอกเอาเปรี้ยวๆหวานหวานๆมะนาวมะนาวกับน้ำตาล <laughs> กินไปเลย เรียกลุงไปเลยจ้ะ นี่ไงอ่ะ ยั่วจริงนะ จับกินจนได้
น่ารักอะดูดิ มันลอยน้ำอะกระดึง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 
โลห้าร้อย
ยังไม่ได้
เลิกแล้วเหรอ
ไม่อยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้ถ่ายรูปได้หนึ่งตัวแล้วนะคะ
ไปขอเขาใช่ไหมขอเขาถ่ายใช่ไหม
ได้สักสิบตัวยังคะ
ยัง
ยังไม่ถึงสิบเลย
ได้สักตัวยัง
ยัง อย่าไปถามอย่าไปถามอย่าย้ำอย่าย้ำ
อันนี้อันนี้ตกเอาปลาหมึกหรือตกเอาสังคมคะ
น่าจะเอาสังคมนะ
คือไง ตัวเองอะบอกใคร แม่
มันก็สลัดเว้ย
เอามาเอามาเอามาเราจะได้ได้ได้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวว้าว
ไม่ได้ละ
ไปแล้ว
เหลือนิดเดียวอะ
อืม
แต่ก็ได้อะเข้าใจไหมอะ
อืม
แล้วเราไม่ได้อะ เอาค่ะ
เดี๋ยวดีคะ เดี๋ยวให้เขาถ่ายกันก่อนแม่เจ้าของเขายังไม่ได้ถ่ายเลย ได้อยู่เด้อคนทำบาปขึ้น คนบาปสองพันยี่สิบสาม
ถ่ายวิดีโอ ไม่เหมือนเดินเหมือนเดินกินข้าวอย่างเดียวอ่ะ พี่เต๋าอย่าไปฉี่ท้ายเรือนะ ฉี่ก็อย่า
เข้าไปได้ไงอ่ะ
เข้าไปในจออุจู
โอ้ยมีเต็มเลย ไปสิไปอยู่ตรงนั้นย้ายหนาว หนาวอ่ะ โอเคอ่ะ โคตรหนาวอ่ะ
สีนี่มันชื่ออยู่ นี่ค่ะเลือกเอามีหำเล็กกับหำหำใหญ่ ตายแล้วพี่แพนด้าทำไมของเรามีแค่นั้น ตายแล้ว
เออ ไม่เขินทำไม ฮะ
ลองแอปบุ๊กป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ความรักเป็นดังเส้นทางสายหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีความหมา
แพน
ย แต่คนใช้มันมามากมายเต็มที
แพนไปค่ะ นางแบบของเรานั้น ไม่ค่ะถ่ายแกรนด์แคนยอน
เส้นทาง จึงมี
เราเล่นเราเล่น เมื่อกี้ถ่ายพี่ต่อไปเยอะอุ้ย
เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางสายเก่า
อุ้ย เคย
เก่าเก่า
หืม
มีความหมาย
สวยไหนแกรนด์แคนยอนก่อน
ไหน เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางนิยายไม่มี วันตายนิรันดร์ ก็คือฉันนั้นเพียงจะขอเธอ ออกเดินทางไปด้วยกัน เส้นทางนี้ก็คงจะน่าเดิน หากมีเราเดินเคียงกัน เส้นทางนี้จะมีเรื่องราวขึ้นใหม่ ยิ่งใหญ่และมีความหมาย หากทางนี้มีเราร่วมเดินกันไป เป็นตัวเอกในนิยาย ก็คือฉันนั้นเพียงจะขอเธอ ออกเดินทางไปด้วยกัน เส้นทางนี้ก็คงจะน่าเดิน หากมีเราเดินเคียงกัน